สวัสดีครับ สวัสดีหนึ่งเก้าแปดเจ็ดนะเพื่อนๆนะครับวันนี้เราอยู่หลังเต็นท์นะฮะ
ครับผม ครับพี่
วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับน้องเอครับผม
อยู่ที่หลังจะไม่พี่ว่าผมเป็นศูนย์รถยนต์มือสองคัดเกรดแล้วเนี่ยพี่ใช่
สถานที่ตั้งครับ
ถนนเลียบทางด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบชลบุรีผมตรงสามกิโลเมตรที่สองร้อยสิบไม่ไกลไม่ไกลผมพระรามสองมาเจอเราได้พี่
วันนี้อยู่หลังเต็นท์เลยนะครับ
ครับผม
วันนี้บอกเลยว่ารับรถบ้านเดิมๆนะครับคุณอามาขายถึงเต็นท์เลยนะครับผมบอกว่ารักมากแต่ที่บ้านไม่มีที่จอดแล้วนะครับ
ใช่ อ่า
ก็เลยส่งต่อเผื่อมีคนชอบยุคแปดสิบเพื่อนๆ
ครับผม
โอ้โหวันนี้บอกเลยอย่างแจ่มเรามีอะไรจ้าน้องบีม
ครับผมวันนี้ปีเป็น Toyota Corona นะครับ ปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด เอ ที หนึ่งห้าหนึ่ง นะครับ หรือหรือเรียกกันว่าโคโรนาตู้เย็นครับพี่
สวยๆเลย ทำไมถึงเรียกตู้เย็นครับน้องบีม
ครับผมมันมีตู้เย็นในรถเลยครับพี่
ใส่เข้าไปแล้วเย็นเลย
ใช่ใส่ของเข้าไปแล้วเย็นเลยพี่
มันจะใส่น้ำใส่เบียร์เย็นไม่หมดนะครับคันนี้บอกเลยว่าสีเดิมเครื่องเดิมนะครับแล้วก็เล่มทะเบียนเดิมทุกอย่างเดิมหมดเลยเพื่อนๆอ่ะมาดูพร้อมกันช้าๆฮะ
ใช่
นี่ครับผมโตโยต้านะครับโคโรนานะครับหนึ่งเก้าแปดเจ็ด สวยๆอ่ะนะฮะสันประตูยังดูดีอยู่เลยฮะรถพีพีไม่ต้องกลัวเลยดูนี่ตลอดเพื่อนฝาครอบโตโยต้า ยังเดิมเลย แม่เจ้าโว้ยนี่ฮะ ทั้งสี่ฝาเลยนะครับเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าเดิมๆเลยทีเดียวดูสันประตูก่อนเพื่อนๆดูนะฮะ ตรงเป๊ะเลยฮะ สีสันมีริ้วรอยตามกาลเวลานะนะครับแต่ว่าเราก็ไม่กล้าทำนะยังเดิมอยู่เลย เนี่ยฮะยังเดิมบางแป้งๆอยู่เลยนะฮะคันนี้คล้ายๆ เอฟ เอฟ นะ
ใช่ครับพี่
เรามี เอฟ เอฟ อยู่คันหนึ่งนะฮะส่งต่างจังหวัดไปแล้วขึ้นสไลด์ไปคันนี้บอกราคานะบอกเลย เอฟ ซี ตกใจจริง ดูเลยฮะดูสันประตูดูคิ้วพวกนี้นะฮะเนี่ยฮะฝาเฝอนี่ก็ยังเดิมหมดเลยนะ มีริ้วรอยบ้างนะครับแต่ว่าคิ้วเลสยังดีอยู่เลยอ่ะ ดูสิบีมเนี่ย
เดิมๆเลยครับพี่
ถือว่าใช้ได้เลยนะเห็นไหมโคโรนา โอ้สวยอ่ะ น้ำตาจะไหล เพื่อนๆรถสวยอ่ะจริง ดูดิฮะ นะครับคลาสสิกจริงๆนะฮะซื้อไปใช้ก็ได้ซื้อไป
หรือไปสะสมก็ได้ครับพี่
สะสมก็ได้เก็บก็ได้นะครับนั่งกินกาแฟคุยกับเพื่อนก็เท่แล้วฮะ ขอดูภายในนะครับน้องหลังพระนครจุกกู้ คันนี้ขับเองป่ะ
ทำเองครับพี่
นิ่มไหม
โอ้โหแบบว่าจะนิ่มเลยทั้งนิ่มทั้งนุ่ม
นิ่มนุ่มสุดยอดเลยนะแล้วคาร์ดคาร์ดก็นุ่ม
ยอดครับ รักกันนุ่มด้วย
สุดยอดเลยจริงๆรถปีไหนก็นุ่มหมดเลยนะ
ฟังเสียงดีกว่า
ขอฟังเสียงหน่อยจากน้องหลัง เฮ้ย ติดชะลึ่งเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย แผงประตูนี่นะฮะโอ้โห ก็ยังสวยอยู่นะครับบอกก็เรียบร้อยนะ
ครับผม
มีรอยบ้างเล็กน้อยแต่เดิมเดิมจริงๆดูพวงมาลัยก่อนเพื่อนๆโคโรนา
ใช่ แหม โคโรนาครับ
และอย่างที่สำคัญคืออยากจะบอกคือเชื่อไหมว่าคอนโซลไม่มีแตกเพื่อนๆนี่เดี๋ยวเปิดเรือนไมค์ก่อนดูก่อนนะฮะเห็นไหมฮะ
เป็นไปได้ครับพี่
คอนโซลไม่มีแตก เห็นไหมฮะ
ถือว่าใช้งานได้แบบ
เรือนมงเรือนไม้นี่สวยนะ
ครับผม
ดูเลยฮะ ใช้รักษา
อย่างมากๆครับผม
จริงๆ เห็นไหมมืดแค่ไหนก็ยังเห็นอยู่เฮ้ยไม่แตกจริงนะเนี่ย ตรงนี้ก็สวยเนี่ยไปดูฝั่งนู้นกัน แผงข้างประตูสวยทุกบานเพื่อนๆดูดิฮะ คอนโซลสวยตั้งแต่เมื่อกี้ฝั่งเมื่อกี้แล้วน้องเอ็กซ์ดูเห็นไหม
ครับผม
โอ้โหเอาลืมบอกไป
นี่ครับพี่
นี่ไงที่น้องบีมบอก
ทีเด็ดทีเด็ด
มีตู้เย็นด้วยไหนแย่มือเขาดิ
แหม
เฮ้ยเย็นจริงนะทำเล่นไปเนี่ย
เย็นจริงครับพี่
ใช้ได้เลยนะ
สามารถใช้งานได้ครับผม
เก็บของได้นะครับหรือว่าจะใส่ใส่น้ำใส่เบียร์คุณจะทานอะไรคุณก็ใส่เข้าไปฮะ
ถูกต้องฟูบ็อก ครับผม
นี่ฮะบอกก็ยังเดิมๆเลยนะเพื่อนๆขอดูสองแถวหน่อยฮะ ก่อนประตูก็ยังสวยนะแผงประตูสวยทุกบานนะ เบาะหลังก็ยังโอเค
ใช่
นี่เดิมจริงนะเนี่ยนี่ไฟใช้ได้เหรอ
ยังใช้ได้ครับพี่
โอ้ Amazing Thailand ฮะเครื่องทรงเครื่องเสียง
<laughs> ครับผม
เออหลังไม่ได้อำพี่จริงๆเนี่ยรถรถใช้เดิมเกือบทุกชิ้นเลยเนาะเมื่อกี้เห็นไฟท้ายแวบๆอย่าบอกว่าไฟสองป้ายทะเบียนใช้ได้นะ ขอดูเปิดไฟหน้าหน่อย ชะแวบแฮบเชียหุยหุย โอ้โหหายใจหมดเลย
ไปได้ครับผม
ตกใจครับพี่
สุดยอดเลยฮะดูเลยฮะ ไฟสองแผนที่เพื่อนๆนี่ครับทะเบียนสวยด้วยนะครับจะเงินนำพาหรือจะพาไปหาเงินเนี่ยก็ไม่มีปัญหานะครับสุดยอดเลยนะครับโอ้โหน้ำตาจะไหลดูซะก่อนห้ากับห้าเป็นสิบ สิบบวกหกเป็นสิบหกบวกสอง สิบแปด หนึ่งกับแปดก็เป็นเก้านำพาไปหาเงินโอ้โหน้ำตาจะไหลรวมกันก็เป็นเก้าคิดบวก
ได้บวกครับพี่
สุดยอดครับผมสวยจริงๆอ่ะขอดูห้องเครื่องหน่อย ใช้ได้นะฝากระโปรง เสียงทะลุมาเลยน้องบีม
เสียงปอกแปงเลยครับ
นี่เต้าเหรียญบาทหล่นนี่ดังเก้งเก้งเก้งเลยเนี่ย รถสวยนะเพื่อนๆเดิมด้วย นะฮะอาจจะเป็นรถในฝันนะครับหรืออาจจะเป็นรถในความทรงจำของหลายๆคนนะ นี่มาแบบเดิมๆนะครับยังไม่ได้ล้างเลยนะเพื่อนๆแผ่นเพจก็ยังเดิมเห็นไหม เอ ที หนึ่งห้าหนึ่ง เครื่องยังสวยเสียงยังเพราะอยู่เลยเพื่อนๆบอกเลยว่าคันนี้คุ้มมากฟังราคาตกใจ บอกเลยราคาใจหายใจคว่ำ มายนโฉมกัน รู้สึกว่าคันนี้จะเข้าวัดบ่อยด้วยนะ
ทำไมครับพี่
คันนี้เป็นเกียร์ธรรมะ
ธรรม ธรรมดาเนาะ
ครับผมถ้าทำ
เดี๋ยวเอฟ ซี แซวนะครับพี่
เมื่อกี้ถ้าบอกธรรมะธรรมโมนี่ฮาตึงเลย
ได้
เอาใหม่ดีกว่าคันนี้เข้าวัดบ่อยนะ
ทำไมครับพี่
เป็นเกียร์ธรรมะด้วย
ธรรมะธรรมโม
แอร์แห่
ครับผม
พอละสองรอบแล้ว ดูรถดีกว่า
ครับผม
มาแล้วครับตู้เย็นในตำนานของใครหลายๆคนนะครับผมโตโยต้าโคโรนาตู้เย็นนะจ๊ะ
ครับผม บลูบ็อกครับผม
สุดยอดเลยนะโอ้โหสวยจริงๆนะครับ คันนี้ไม่แพงกันเลยทีเดียวเชียวนะเพื่อนๆ หนังเต้นหลักหมื่นเรามีมากมายก่ายกองเท่าไหร่ดีครับน้องบีมจ๋า
ครับผมคันนี้นะครับสำหรับลูกค้า เอฟ ซี ไม่ว่าจะเอาไปใช้งานหรือจะเก็บสะสมนะครับคันนี้จัดไป สี่หมื่นห้าพัน บาทครับผม
โอ้โหตุ้ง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 
ใช่ ครับผมคันนี้หายากด้วยครับ รุ่นนี้สภาพแบบนี้นี่น้อยคันครับพี่
รุ่นนี้ ถูกต้องหายากจริงๆแหละคือหายากสภาพแบบที่จะเดิมๆเรียบร้อยเรียบร้อยนะหายากจริงราคากลางเท่าไหร่ครับน้องเอ็ก
ใช่ ใช่ครับ
ราคาการที่ผมไปเช็คในเว็บไซต์มาคันนี้อยู่ที่ประมาณสี่หมื่นถึงหกหมื่นเลยครับพี่
แล้วแต่สภาพเนาะ
ใช่
คันนี้ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่
กลางๆครับผม
ใช่
ไม่ขี้เหร่ไม่ขี้เหร่ไม่ขี้เหร่ต้องถือว่ารถเดิมสีเดิมเล่มเดิมนี่ก็เป็นต่อแล้วนะครับ
ครับผม ใช่ใช่ใช่
เป็นต่อที่ช่องสามที่เขาเลิกทำพี่ไปก่อนนะเดี๋ยวพี่ไปก่อนพักหลังนี้พี่ไม่ค่อยตลกเลยอ่ะอ่ะโอเคราคานี้เลยนะครับ
แฮ่แฮ่ไม่ใช่ครับผม ครับผม
ครับผม
เอฟ ซี เนี่ยมาติดตามเราได้
ใช่
สี่หมื่นห้าพันนี่หลักหมื่นเรามีเยอะมากนะ
ใช่ครับ
ลืมบอกไปฝากไว้คันหนึ่งน้องเอ็กนี่
ครับผม
โคโรนาสีขาวเห็นไหม อย่างเจ๋งคันนี้ขอเป็น
ท้ายโด่งท้ายโด่งเนาะ
สี่หมื่นห้าพัน เหมือนกันปิ๊งปิ๊งปิ๊งรถสีสวยทั้งคันเลยฝากไว้เลยคันคันนะ
ครับผม
ที่เหลือก็ติดตามในเว็บไซต์กับในช่องเราได้นะครับ
ครับผม
มีอะไรฝาก เอฟ ซี ไหมสองคน
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ หน้าแฟนเพจเฟซบุ๊กแล้วก็ YouTube ครับผมชื่อพีด้วยคาดู Channel พี่ทั้งหน้าแฟนเพจเฟซบุ๊กก็ YouTube ชื่อเดียวเลยครับผม
นี่เอ็กอมลิ้นเลยป่ะลืมลิ้นรุนเลยวะ
จะพาไปเดอะแรปเปอร์แล้วครับ รัวเลย
สุดยอด
ครับผม
จับมือหน่อย ขอบคุณมากๆนะครับ
ครับผม
เรียบร้อยแล้ววันนี้
ครับผม
เราสามคนขอตัวลาไปก่อนเจอกันต่อกัน
ครับผม
อี พี หน้านะจ๊ะสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ